กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม carx Drift Racing สอง และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม CoNela ขอนำผู้ชมเข้าสู่เกม carx Drift Racing สอง ใน คลิปที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับจำไม่ได้ไม่รู้ช่างมันเถอะครับผมแต่วันนี้ ผมจะเอาเจ้า Mazda RX เจ็ด ไปลงแรงนะครับผมตามที่น้องๆขอมานะครับผมก็ก่อนอื่นใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาที่ผมอัพลงนะครับผมโอเคผมเพื่อเป็นผู้พร่ำทำเพลงในการเสียเวลาเสียเวลาเราจะเอา Mazda RX เจ็ด ไปลงแรงกันเลยครับผมมาดูกันครับว่าผมจะสามารถเก็บแต้มแรงมาได้สักกี่แต้ม โอเคตอนผมจะเล่นได้แค่ห้าตานะเพราะว่าผมมีถังน้ำมันแค่ห้าถังเพราะว่าผมไม่ได้ไปกดเพิ่มอะไรทั้งสิ้น ก่อนอื่นผมต้องไปเปลี่ยนเอารถ RX เจ็ด ก่อนนะครับผม โอเคครับผมแต้มผมจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบหกครับผมก็ไม่ได้เยอะหวือหวาอะไรมากมายครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ลงแรงสักเท่าไหร่ส่วนมากจะเล่นแค่โหมดธรรมดา โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนยางก่อนผมจะใส่ยางตัวนี้ซื้อใหม่ดีกว่า Chase yeah ก็คลิปนี้ผมทำตามที่น้องๆขอมาครับผม แหมน้องๆคิดถึงนะผมห่างหายหายหน้าหายตาไปนานไงไม่ได้ลงคลิป แบบเจอหน้าเจอตา แฟนๆก็คิดถึงวันนี้ผมก็เลยจะมา ลงแรงแบบ อี พี แบบ เหมือนเมื่อก่อนนะผมแบบ ลงแรงให้ท่านผู้ชมดูอย่างเงี้ย วันนี้ผมก็จะมาทำอีกเช่นเคยนะผมสำหรับ อี พี นี้สำหรับเจ้า RX เจ็ด มาพูดอะไรไม่รู้วนไปวนมา บ้าอยู่หายนี่เลยไม่ชอบด่านนี้เลยโห ไอ้แรงที่เลยเจอแต่ด่านนี้เป็นอะไรวะ โอเคผมตายแล้วกันไปชนะไปชิวๆครับผม ไปซีลงซีเรียสกันนะครับผมผมแบบเน้นฮ่าฮา มาดูกันตัดต่อไปกันเลยครับผมโอ้โหเจอรุ่นนี้อีกแล้วคนใช้เยอะมากครับผมรุ่นนี้มันเป็นด่านนี้เลย ได้ห้าพันแปดก็ถือว่าชนะอยู่นะ ก็ยังถือว่าชนะอยู่นะไม่ก็ไม่ได้แย่นะเออ ไม่ได้แย่นะ วันเนี้ยฮะ เจอมาสามคันติดแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขออนุญาตเปลี่ยนรถสักอีกสัก ตาหนึ่งแล้วกันท่านผู้ชม อย่าบอกจะจะหาว่าไม่ออมมือให้ โอ้โหวันนี้เล่นได้กากมากครับผมผมท้ออีกแล้ว ท้อแล้วผม <laughs> รู้สึกท้ออีกแล้วเล่นแพ้นี่ท้ออย่างเดียว โอเคครับผมใครพอแบบให้หายคิดถึงครับผมก็สำหรับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะ ก็เอาเป็นว่าขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ